เอก็ไม่ค่อยได้เห็นนะคะเนาะหรือว่าพี่น้องน้อยพี่พี่เนอยก็เข้าไปทักน้องอยู่นะคะเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นน่ะน้องน้องจุเอกสวัอนเด้อ่อนแล้วน้องแขกเด้อค่ะเด้อน้องเมื่อกี้น้องน้อยอ่ะไม่อ่านไปแล้วดิดดงไปแล้วนะคะเนาะดีดดุงไปแล้วในอ่านนิดเดียวสะเพร็ดนะคะเนาะ มีสักวัน <c oughs> เดียวค่อยไปกันเนาะค่ะเนาะไปแต่พวกเราก็ได้นิมกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะคุณย่าใช่ไหมคะคุณย่ายังสาวค่ะคุณย่าคนสวยมาแล้ว <c oughs> <c oughs> เขียนในติมน้าบัานเนาะน่าจะชื่นใจน <c oughs> เนาะแดดแรงมากคะ่ะใช่ค่ะแดดแรงแดดแรงมาก <c oughs> น้องจุเอ๋ก็สวัสดีคุณพยักษ์เนาะค่ะเนาะ คุณฉลองก็สวัสดีค่ะทุกคนนะคะน้องชนะน,นันก็ทักทายทุกคนในห้องลไลฟ์พี่น้องน้อยนะคะชนะัคุณฉลองก็สวัสดีค่ะเข้าไล่เข้านะคะนะคุณจะบนสวัสดีคนในไลน์นะคะสวัสดีคนในไลนะ์นะคะส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้ด้วยเด้อจ้า จ้าบ่รู้ว่าเขาจะพาไปมือมือใดจ้าแม่เพชรก็ไม่รู้นะว,ว่าล,ลูกลูกหลานจะพาไปวันถ้ค่ะน้องจุเอ๋ค่ะแม่เพชรก็สวัสด,ดีน้องจุเอ๋คุณฉลองก็สวัสด,ดนนะีน้องชนะน้องชนานันค่ะสวัสดีสวัสด,ดีค่ะคุณหนูนากําลังรับชมค่ะสวัสด,ดีคุณพยัก์ค่ะ ตั้งย5ิบห้าตั้งย5ิบห้าเขาบอกให้ไปติดต่อธนาคารนะคะน้อยตั้งไม่ได้ฮอนหลายร้นอนมากๆเลยค่ะสวัสดีบรรจันค่ะแล้วก็สวัสดีคุณพยากนะคะน้อคุณยายคุณยายหนุย่ยใช่ไหมคะคุณยายหนุย่ยเนาะกำลังรับชมเมื่อกี้นะคะเราเห็นเข้ามาศูนย์ดวงตาคือเกาด้จ้า นิ่งล้ค่ะโอ้ยหาวอีกแล้วค่ะข้าเที่ยงได้ยังเนาะคุณแม่นะคะเนาะหรือว่าพาดวงตาจ้าน้องแขกวก่ามีหกดวงตาเนาะ,ะ,นะเดี๋ยววันหน้าค่อยเนาะไปหาน้องแขกเลยไปในเพจมีน้องแขกมีน้องน้อยกันวันหลานไปกันเนาะ,ะโอ้หนาวมากเลยค่ะหนาวเอาหรอ แล้วเสร็จแล้วใครจะสวัสดีค่ะคายไลน์เข้ามาอีกลืมปิดเสียงลืมลืมลืมปิดเสียงไลายนะคะค่ะแม่นิยมก็สวัสดีน้องจุเอ๋ค่ะน้องชนะนันก็สวัสดีแม่เพชรค่ะคุณชนะเพชรเนาะค,ะะค,ะะคะ่ะเนาะต้องมีสักวัน <c oughs> เดี๋ยวค่อยไปกันเนาะค,ะะค,ะะคะ่ะเนาะไปแต่วพวกเราก็ได้ บายบายค่ะไปแล้วค่ะแตงโมดีไหมคะเพื่อนๆกินข้าวกับแตงโมนะคะแตงโมต้องมีทุกวันนะคะไม่ให้หงปังๆค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะขอให้หิงหงปังๆค่ะยอดวิวยอดนาทีขึ้นเยอะๆค่ะหาวน้อยเดียวหาวแล้วนะคะเนาะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาค่ะคุณลำดวนทานข้าวกับอะไรเนาะ คนนะคะเพื่อนๆขอให้ต้องฟังกันทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะจูสู้ไปด้วยกันเหมือนเดิมนะคะลงน้องจุเอ็ก,ก็สวัสดีคุณพยักเนาะค่ะเนาะคุณฉลองก็สวัสดีค่ะเปิดแอร์หนาวเนาะค่ะเนาะน้อยเปิดแอร์หนาวกัดหนาวแล้วก็หนาวเนาะมีอะไรก็ เตือนกันเนาะคะนะ่ะเนาะกำลังจับจับอะไรนะคะเราว่าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจมาก็ได้ยี่สิบหกนาทีแล้วคะ่ะสวัสดีนิ่งภาพนิ่งลงเลยไหม <c oughs> ไอภาพนิ่งเยอะเลยเพราะว่าเถวไอถ่ายทะเลนะคะถ่ายทะเลคะ่ะ <c oughs> คุณแม่เพชรค่ะ <c oughs> คุณพยัคก์ก็สวัสดี คุณเพชรค่ะไร์นุ่หงห้องไร์น้องน้อยก็จะลงแล้วนะคะน้องน้อยจะลงไร์แล้วนะคะไร์นี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะไ์หน้าเจอกันนี้ก็สวัสดีคุณสุพลค่ะน้องเข๋ก็สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าแ,แม่นิยมยายแม่เพชรบอกบ,บ,บอกหนูล่วงหน้าหนูค้างอ๋อคะ่ะ ถ่ายวิวสวยๆมาลงให้พี่ให้น้องเบิ้งเนาะคะนะ่ะเนาะเพื่อนท่านไหนเดินทางผ่านมาก็แวะเข้ามาส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้น้องน้อยด้วยนะคะทักทายกันเนาะคะนะ่ะเนาะพยักษก็สวัสดีแม่นิยมนะคะสวัสดีทักทายกันเนาะคะนะ่ะเนาะอ๋อน้องแขกมีหกดวงตาะคะ่ะขอบคุณเดี๋ยวถ้าจะไป งกินให้หายร้อนไปเลยเนาะค่ะเนะให้หายร้อนไปน่าแ,แม่เพชรก็สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะแม่เพชรก็สวัสดีทุกคนรอบห้องเนื้อค่ะเด้อสวัสดีนะ,ะสวัสดีทักทายกันนะคะทักทายชงกับลังใจชงพลังบวกระะนะ้อนจนปวดหัวเลยเนาะค่ะวันนะคะ ก็สิบเอ็ดโมงค่ะช่วงสิบเอ็ดโมงค่ะเพื่อนท่านไหนว่างก็อคุณแม่เพชรพาหลานเล่นน้ำอยู่พัทยาบอกค่ะน้ำสวยมากเลยแม่เพชรลงภาพนิ่งอ่ะน้ำสวยก็ยนินดีต้อนรับน้องน้องมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะน้องขอบคุณค่ะคุณฉลอง ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจเนาะคะนะ่ะเนาะขอให้เพื่อนๆมีมนนีปังๆนะคะขอให้มีไปเดี๋ยวค่อยไปกันเนาะคะนะ่ะเนาะเดี๋ยวค่อยนัดกันนาะนน้องแขกกับแม่เพชนะรเนาะเนาะกันพลังบวกให้กันนะคะส่งพลังบวกส่งกำลังใจให้กันเนาะคะนะ่ะบวกบวกบวกเนาะฮั้ฮัมฮัมฮ ากาศร้อนมากๆาแม่เพชรกับไปเที่ยเมื่อเช้าลุงน,น้อยออกมากลับออกมาแม่แม่เพชรไม่ได้ไลน์เนาะคะ่ะพอดีออกจากคุณลำดวนมาระยักก็สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะขอให้ปังๆทุกท่กทานทุกคนเนาะค่ะเนาะแวะมามาแวะวนนี้คุณลำดวนเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะคุณลำดวนกำลังรับชมค่ะสวัสดีคะ่ะถึง ถึงไหนเละเนาะแม่ในยมสวัสดีคุณลำดุคุณลำดวนลุงสาสวัสดีค่ะคุณฉลองก็สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนพูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อนหนีตาไปนะคะหนีตาไปเนาะแม่เนาะ <S <S ต้องสั่งผักแล้วค่ะเนาะตามน้ำพริกกะปิ ไข่ต้มจ้าก็อร่อยนะคะเนาะพี่น้องน้อยก็มั่งเนาะภาพนิ่งกันภาพนิ่งภาพนิ่งเป็นยังไงแม่พี่ไปเดี๋ยวค่อยไปกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยนัดกันเนาะน้องแขกกับแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ <c oughs> นกัน <c oughs> ลำดวนตอนนี้น <c oughs> คุณลำดวนเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะคุณลำดวกนกำลังรับชมคะ่ะสวัสดีคะ่ะ ปมเบิ้งนะคะ,อะคอมเมนต์ก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะตาก็สิ <c oughs> ม,อมองมองมองคอมเมนต์บ่อยอยากเห็นนะเนาะค่ะพูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อนห <c oughs> นีตาไปเนาะคะ่ะหนีตาไปเนาะแม่เนาะค่ะ <c oughs> ขอบคุณค่ะคุณยาสวัสดีค่ะคุณสุพลก็สวัสดี <c oughs> คุณยาเนาะค่ะคุณแม่เพชรก็ นิ่งแลคะ่ะโอ้ยหาวอีกแล้วคะ่ะข้าเที่ยงได้ยังนาะคุณแม่นะคะหรือว่าพานพูดคุณลำดวนเนาะแม่เพชรก็สวัสดีคุณลำดวนนะวดค่นคะสูนดวงตาคะ่ะไม่มีดวงตานะเป็นนิยมน้องแขกก็สวัสดีแม่นิยมนะคะสวัสดีจ้าแม่นิยมคะ่ะ นมกันนะคะสวัสดีค่ะคุณย่าใช่ไหมคคะคุณย่ายังสาวคะ่ะคุณย่าคนสวยมาแล้วคอมเมนต์ภายนอกนสวัสดีคุณใชลลองแม่เพชรใช่ไหมคคะนี่